ไป
อุ้ย
เฮ้ย โง่โง่ไปกันแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
สวยดี
แตก
ไปไหน
เออลูกซองมึงอะเล่นง่ายเหรอ
บอกเยอะ บอกเยอะด้วย
ลอง วัดจริง
อุ้ยอุ้ยเพื่อนมันบังกู
จำนายกันหน่อยวะ
เอ้ยมันคุณตี้กันนี่หว่า อยู่ฝั่งตรงข้ามตึก
มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น มันกอดแตกโดดไปใกล้ตาย ซิ่งแยกล่างกระถานินจาการูโตะ
ตึกแคมโปตึกเจ๊ มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยวะ ไป มันดาวมันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่ง
มันอยู่ไหนมันปาระเบิดมามีตรงกลางตรงกลางมีตรงกลาง
เฮ้ย มองไม่เห็นเลยวะเพื่อน
ปาระเบิดไปแล้ว
บันระเบิดมาบันระเบิดมา
ก่อแตก
มาเร็วมาเร็ว
โอเค
ก็แตกดาว
สวยสวยสวย
สวย let's go
ขวาขวาอยู่ทางขวา
ก่อแตกดาวแตก
สวย ยังไงอ่ะกูไม่มี damage เลยอ่ะ
อื้ออื้อ มันอยู่อีกตึกนึงมันอยู่หน้านี้
โอ้ไปขนาดโผล่มาละ
ก่อจะแตก เพื่อนมันอยู่ในบ้าน
ก็แตกดาว
สวย แยกร่างไปแล้วกระถานารูโตะ
สวยสวยกูขอมี damage หน่อยดิ
ไว้
มันไต่ขึ้นไปข้างบนมันไต่ขึ้นมาข้างบน มันโดดลงไป
ไป
สวยกูไม่ได้ทำอะไรเลยอ้ามีคนยิงมีคนยิงเฮสเฮส
ก็แตกหนึ่ง
โดนลุมกูโดนลุมมันจะตกก็แตกหมดแล้วก็แตกหมดแล้วยิงมันยิงมันยิงมัน
สวย ใกล้ตายแต่ไม่ตาย
ดาวหนึ่ง
นี่เหาข้างล่างนี่เหานี่เหามันขึ้นไปมันบินขึ้นไปแล้วมันบินขึ้นไปแล้วเออตาย
ดาวหนึ่ง
ไกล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 
มันอยู่ไหน
ไม่ยุ่งกันกูขอโดของมัน
เออที่มันดาวไม่หายไปไหนไม่รู้อะโอ้ยนั่นนั่นกูเห็นแล้ว เฮ้ยมีตัวมาข้างบนนั่น จะดาวจะดาว
เฮ้ยก็แตก
หลังด้านหลังโอ้เยอะว่ะ
กูแยกร่างแล้ว
เยอะแตกเยอะแตก
นิวแป๊บ
พ่อมงตายยิงไม่โดน
ข้างหลัง
มันเข้าไปในบ้าน
วงจะบีบวงจะบีบ sniper อยู่ไหนวะ
เออ เออไม่เจอว่ะ
ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ สองตัวสองตัว
เป็นคิวแป๊บนึง
ขอปั๊มเงินไอ้เหี้ยก่อน
โอ้ยเหี้ยเกลิง ดาวหนึ่ง เกือบดาว
กูจะตาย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  หลัง
ดาวหนึ่ง
ตัวนี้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 ตายแล้ว ด้านในด้านใน
โอ้ย
โอ้โห คนละตี้กันเหรอวะสองตี้นี่หว่า
โอ้ย คนละตี้ สองตี้เลยเว้ย โอ้กรอบม่วง กอแตก เพื่อนดาวได้ไงวะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เป็นโดนสไน
มันชุบเพื่อนมันสู้ชีวิตมากเลยวะ อุ้ยกระสุนหมด
เฮ้ยตีมาแล้ว
กรอบฟ้า
กูตายกูตายโอ้โห
เกือบตายว่ะ
จะตาย ตีตี
กระสุนหมดเลยเว้ย
สวย
เอ้ยเพื่อนแม่งรู้งานดีว่ะ
เพื่อน มันมาแล้วเฮ้ย
มาแล้วว่ะ
โดนจ้อฟรีเลยกู
กรอบฟ้า มันโดดมาแล้ว
ตายเฮียกระโดดมาเข้าลูกกระสุนกูดิมึง
จะตาย
ตายหนึ่ง ตัวท้าย ตาย
ตายโดดมาฮะโอ้โห
เกือบ 3 คิวเลยว่ะยัดแม่ ตัวเยอะจัด
กอแตก
สวย โอ้โดนหลัง สวย บนว่ะวันไปวันมาละมาละฝั่งกล้อง เย้ เจจัด
เฮ้ย
ตีจัดให้เพื่อนตาย
เพื่อนว้ามาแล้ว กอแตกดาว
วีก่อน เอ้าเพื่อนโดนอันนี้ยัดแม่
กูถอยกลับมาแล้ว โอ้มันอยู่กับกูแฮะ
เดี๋ยวกูอะไรก็
อุ้ย เชี่ยกระสุนหมดกระสุนหมด ดาว โอ้มันอยู่กับมึงเหรอ
โอ้
เฮียมึงซ้ำศพเพื่อนกูเหรอ
ซ้ำกู ซ้ำหมดเลยวะ บนสะพาน
เกาะฟ้า
ใกล้
ดาวโอ้เฮียลูโดดแม็กตาย
เลยจัด ไหม
แม่งขึ้นไปไม่ได้ อุ้ยเฮียบนนี้ ดาวหนึ่ง
ตาย
เชี่ยกูจะตาย
ข้างบนก่อแตกข้างบนก่อแตกขึ้นไปได้ไหมวะ
แป๊บหนึ่งนะจะตาย
ข้างบนไม่ตายเหรอ เฮ้ย
มา แตกตีหนึ่ง แตกเหลือ3ตี
สวย ไหนวะข้างไหนวะ
อยู่ตรงนู้นแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
เฮ้ยไม่ โอ้กู
ก็แตกไปดี ดาวหนึ่ง
เดี๋ยววะ ปานแล้ว เจ๊ไปยิงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับ มีทั้งเติมเกม เติมเงินมือถือ บัตรเติมเงินราคาถูก จ่ายได้ทั้งพร้อมเพย์ True Money Wallet และอีกหลายช่องทาง มีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง จะเติมเกมเติมเงินมือถือ นึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม